นิ้วชี้อย่างเดียวก็ได้
ทีวีทันเดอร์
นี่จับนิดนึง จับนิดนึงก็คือจับนิดนึง จับหมดเลย
เฮ้ยสวยอ่ะ ลงลงยังไงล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 ง
ลงลงขึ้น ลงขึ้นขึ้นลงลงลง อันนี้เป็น thumb pattern ที่เป็น normal แบบใช้ได้กับเกือบทุกเพลง
ลงเลยนะคะ
ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น
ซื้อมาช็อกเลย
มัน
อ่าเอารู้ป่ะ
จับหมด
ใช้กระจับ
จับหมดเลยคือ
ฝรั่ง
ก็จับหมดเลย
ก็ทาบไปเลย
จับหมดเลย
มันจะบอดอ่ะถ้าโบจับอ่ะ
ก็เนี่ยนิ้วนี้ช่วยกดก็ได้ค่ะ นิ้วชี้นิ้วนิ้วกลาง
สองนิ้วเลย
เนี่ยนิ้วกลางช่วยดันลงไปก็ได้ ดันทับนิ้วชี้ลงไป
เอานิ้วกลางทับนิ้วชี้อีกทีนึง
เออ กดหมดเลย เอ้ย ลงลงขึ้นขึ้นลง แล้วก็ไม่จับอะไรเลย จับสามเส้น
แค่นี้เหรอ
มันเป็นจังหวะละเก้นิดๆมันมันเป็นมันเป็นจังหวะมันเป็น
ใช่เพราะถ้าเล็กเก้ปุ๊บตบเลย
เออง่ายดีอันนี้ง่าย
จังหวะค่อมอ่ะ มันเป็นจังหวะค่อมค่อมจังหวะ
อันนี้มีอันนี้มีมีกีตาร์ป่ะ
ไม่มีแต่เดี๋ยวจัดให้พรุ่งนี้
อันนี้จดได้ง่ายอันนี้จดได้ง่ายๆ
เพราะว่ามันจะมีท่อนท่อนท่อน
โอ้คอนเซ็ปต์มันเป็นสคริปต์ ชอบมากไปก่อนชอบชอบค่ะชอบ
แอมมีท่อนเหลือปะ
มัน real ซื้อค่ะซื้อซื้อซื้อ
แต่ไม่ได้อ่านไว้